ท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมครับเข้ามาอย่างรายการแหล่งข่าว รอบเกาะทางคลื่นสถานีไอเดียทีวี8นะครับคลื่นของพี่น้องประชาชน ทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่พังงา ระนองสุราษฎร์นครไปจนถึงตรังสตูลกระสุดแล้วแต่นะครับในฝั่งอันดามันทั่วทั้งประเทศด้วย กับ รายการแหล่งข่าวรอบเกาะแต่เดี๋ยวนำเสนอข่าวกันไปซ่องช่วงความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นแผ่นดินของพี่น้องทั้งในจังหวัดภูเก็ตและ จังหวัดในฝั่งอันดามันนะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องได้รับทราบความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นแผ่นดินของพี่น้องทุกท่านครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วง แรงตายบ่ายใจจริงๆแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า เดิมทีเดียวน้องยุ้ยก็ จะเป็นช่วงสุดท้ายของน้องยุ้ยที่ดำเนินรายการกับผมหมายถึงว่าช่วงข้าวช่วงแรกข้าวช่วงที่สองแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้องยุ้ยยังอยู่แต่วันนี้น้องยุ้ยไม่ได้ไปไหนนะครับเพียงแต่ไปปฏิบัติภารกิจของ ที่สำคัญวันจันทร์ก็คงจะกลับมาดำเนินรายการตามปกติ ทีนี้วันนี้ก็เลยทางรายการก็ได้ถือโอกาส ได้เชิญ อาจารย์มงคลรัตนะผู้ทรงคุณวุฒิด้านวัฒนธรรมมาพูดคุย กันตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงจบรายการเลยนะครับ 17:30 น.ก่อนอื่นก็สวัสดีครับอาจารย์มงคลรัตนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการต่างบ้าน
ครับ
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ครับ ก็อาจารย์มงคลครับตอนนี้เราก็ก่อนที่จะไปในเรื่องของที่อาจารย์มงคลได้เตรียมข้อมูลมาบ้างหรือว่ามีความคิดมีแนวอะไรที่เกิดอาจารย์มงคลรัตนามาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมเรื่องของรากเหง้าความเป็นตัวตน ของคนภูเก็ตคนท้องคา คนท้องถิ่นนะครับ ทุกๆพื้นที่ทุกๆถิ่นเนี่ยจะมีความเป็นตัวตนมีจิตวิญญาณมีรากเหง้าที่สำคัญที่บรรพบุรุษเขาได้สร้างสมเอาไว้ จะเป็นในจังหวัดในภาคใดก็แล้วแต่มันจะมีเอกลักษณ์ มีมรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำรงวิถีชีวิตอยู่ นะครับเดี๋ยวจะได้คุยกันแต่ตอนนี้ในช่วงของ แรกตายบ่ายใจก็เป็นซับภาษาตายอาจจะเป็นข้องแต่ภูเก็ตนี่เป็นหัวใจสำคัญอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะมีข้อง เขาเรียกภาษาตายที่ใกล้เคียงเทียบเคียงก็มาคุยกันบ้างวันนี้ก็คงเป็นข้องภูเก็ตได้ครับพี่มงคลเป็นเรื่องภาษาที่ใช้คำว่าเขลือม
อ๋อครับ
ครับ
ครับท่านผู้ฟังครับก่อน การผู้ชมรายการก่อนที่ว่าผมจะพูดถึงคำว่าเขลือมรวมรายการกับ คุณอำนวยคุณบานนะครับผมก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ สถานีไอเดียทีวี8โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องมินผู้อำนวยการสถานี ที่ให้เวทีมอบเวทีนี้ให้กับผม
ครับ ครับครับ
จริงๆแล้วผม คือรายการนี้ผมชอบ
ครับ
คือที่ชอบมันไม่ใช่ชอบไรชอบแต่ว่ามันเป็นภาษาถิ่น
ครับ
เป็นภาษาทองคาเราตามผู้ชมทางบ้านหลังจากผมออกไปน้องหน่วย
ครับ
คุณอำนวย
ครับ
ก็ไม่ถามว่านั่นไม่แต่ว่าไล่คนโทรศัพท์ไปบอก
ครับ
ที่บ้านบอกว่าบรรทุกนี้ออกเหลาไม้
อ่า
จะว่าออกเหลาไม้
ครับครับ
ถึงไหนผมก็บอกว่าออกเหลาออกเหลาออกเหลา
ครับ
นะเพราะว่าท่านพ่อมินท่านผู้อำนวยการมิน
ครับ
ท่านก็บอกว่า ให้ลุงของคนมาออกเหลา
ครับ
นะก็ขอบพระคุณ
ครับ
ครับแต่เดี๋ยวพอผมหนังฟังก่อนไงเราจิกไปพูดคำว่าเขลือม
ครับ
นะ
ครับ
ผมหนังฟังถึงเรื่องของมารศาสนา
อืม
ทีนี้คุณอำนวยบอกว่า
ครับ
ไอ้พวกนี้มัน กลางค่ำกลางคืนนะครับ พวกนี้ไม่รู้นะน้องหน่วยนะ
ครับ
ว่าเข้าในวัดนั้น เขาติดตั้งวงจรปิดกันทั้งเพ นะก็ติดตั้งวงจรปิดไว้ทั้งเพ
ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่มีทางเลยเหมือนแค่วัดควรวัดวิชิตสังฆารามวัดควรที่พ่อเป็นหน่วยยาวัชกรอยู่เนี่ย
อืม ครับ ครับอ่า ครับครับ
ก็ติดตั้งวงจรปิดไว้แต่ว่ามันลักแม้กระทั่งก๊อกน้ำ
เอาหมดนะ
เอาเม็ด
เพราะว่าก๊อกน้ำเป็นสองเรื่องอะ
ก๊อกน้ำมันวัวตองเรื่องไม่ตองเรื่องกับมันลักเม็ดนี่
ค่ายได้ค่ายได้
มันค่ายได้มันลักไปค่ายได้คืออันนี้ผมเข้าใจว่าปวดติดยา
ต้อง ครับ
นะ
ครับ
ไอ้เด็กติดยาผมก็เลยก็ฝากพ่อแม่นะผู้ปกครองนะช่วยดูช่วยแลช่วงนี้ช่วงโรงเรียนปิดเราไม่บาปไม่หน้าไม่พูดอะไรตามใจนะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าข้อเถอะช่วยด้วยเป็นรูปเป็นตา
ช่วยดูแลลูกหลานอ่า
ช่วยดูแลทีนี้เด็กที่อายุ ไม่เกิน18นะระหว่าง17 นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
17ลงมาถึง7ปีพวกนี้นะอันตราย
ครับ ครับ
พวกนี้ต้องไปอยู่เขาก็ต้องไปอยู่กับที่ดัดสันดาน
อืม
คือหมายความหมายเนี่ยไปอยู่ไอ้โน่นสถานพินิจ
สถานพินิจ สถานพินิจครับ
ครับนี่เนี่ยครับทีนี้เรามาเข้าสู่รายการคำว่าเขลือม
เขลือม
เขลือมตัวนี้มันเป็นเนี่ยเขลือมตัวนี้เขลือมตัวนี้ไม่ถึงคำว่าไม่ถึงสะอาด
เขลือม สะอาด
ไม่มีมันไม่มีไรไม่มีเม็ดเขลือมเลย
เรียบร้อยนะ เนี่ยมันโต๊ะเขลือมโต๊ะเขลือม
โต เม็ดเขลือมเลย
เก้าอี้ก็เขลือมนั่งได้
เขลือม เขลือมนี่ไม่ใช่เท้าแต่ว่าถ้าอาดอย่างเดียว
ครับ
นะแผ่ไปเล่นไปเล่นแผ่จนเม็ดเขลือมเลย
ในอีก ใน เขลือม อันนี้อีกมิติหนึง
เม็ดเลือดไม่มีไรเลือนะขอโทษ
เขลือมเลย
ไปแทงกุ้งปลากันดี ไปเล่นดัมมี่ก็ดี
เมื่อกับชาวสวนนะ
แพ้จนเม็ด
ข้องชานลูกต่อเป็นปีนี้เป็นนัด
โจรหลักเที่ยวจนเขลือมเลย
โจรขึ้น
เขลือมเลย
จ้อยเขลือมเลยแสดงว่าไม่เลือดตะกี้
เขลือมเลย ไม่เลือตะกี้ตึง ไม่เลือตะกี้ตึงเอาอัน
เขลือม ครับเขลือมครับเขลือม
ไม่เลือตะกี้ตึงคือไม่ว่ามันหลักมัดจนเขลือมเลย
ครับ ก็หมายถึงว่าที่ <coughs> อาจารย์มงคลได้นำเสนอนี่ก็หมายถึงว่าเขลือมเนี่ยมันเราคือพูดแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะมองได้สองมิติ
กับผม
มิติหนึ่งก็คือเขลือมแบบสะอาด
สะอาด
โต๊ะนี่เขลือม
เขลือม
ผืนบ้านนี่เขลือม
กับ
จินแจ้จินแจ้ล่ะจินแจ้จินแจ้
ชิมแจ้ชิมแจ้กาเขลือม
จินแจ้จินแจ้นี่เขลือมนะเดินแล้วมันบาย
กับ กับ
เดินแล้วบายนอนเล่นน้ำตักน้ำอาบก็ได้
กับ
หรือว่าแค่หน้าบ้านนี่โอ้แค่หน้าผลาก็ทำเขลือมดีนะก็คือสะอาดทีนี้ถ้าเขลือมอีกมิติหนึงก็คือ
กับ กับ
ไม่
แปรจนเขลือม
เขลือม
เม็ดเลย
<laughs> ไม่
ไปเล่นดัมมี่แปรปวดจนตูด
เมื่ อทีมงาน ideatv 8เลยวันนาออฟบอกวันนาออฟว่าวันนาออฟของเราว่าวันนี้พี่น้อย ผมเดินไปตรงนู้น เสร็จแล้วไปเห็นเสื้อสวยเตือนตัวหนึ่ง อย่างต่างอยู่200ผมเข้าใจว่าตัวหนึ่ง50ที่ไหนได้ตัว250ผมเขลือมเปล่าเลย
คือควักเป้าออกมา
เขลือมเลยเขลือม
ควัก เป้ามาจนเคลือม
ไม่เลือกหยิบมาเลย
ทีนี้ผ้าเสื้อผ้าก็เหมือนกันเสื้อผ้าเนี่ยนะมันติดตกล็อกไงติดตกขลูอัน
ครับ ครับซบครู
ติดตกขลูเนี่ยเราเอามาซักจนเคลือมลีดจนเคลือมลีดกับเคลือมนะ
ครับครับ ดิดไอ้เขลือม
อูดอูด
เอาไว้
มาอูด
อูดกับอูเต้า
อูดเต้าจนเคลือมเลยครับ
ไอ้เขลือม ไอ้กรีบนี่คมบึบเลยไปว่าพอทุบปั๊บบาดมือเลยมันครับนั่นเขลือม
ในกรีบนี่คมกิบ กับพอม เนี่ยเอามาอูดจนมาอูดอูดเต้ามาอูดมารีด
ครับ ไม่ใช่อุตเลทรายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปรากฏเรียกอูดเต้าเอาอูดเต้ามาเอามารีดนะทีนี้ถึงอันนี้พอเอาอุดเต้ามารีดแล้วนี่คือว่าเนี่ยคือคำว่าเขลือม
อุตาแต่อุดนะครับ ครับ ครับ
รายการนี้คือคำว่าเขลือมเขลือมนี่หมายความว่าบ้านช่องนี่แหละสะอาดเลยโอ้แหละเจ้าของบ้านก็เขลือมด้วย
สะอาด ครับ ครับแต่ในนี้เขาเตรียมไว้นี่ว่านาออฟแกเตรียมไว้ว่าเช่นว่าการขยายความกว้างกับว่าเขือมในมิติของทางสถานีนะ
นะ ครับ
บอกว่าแม่แก่งจัง แม่เราแก่งจัง
อืม
เลยปัด แม่เราแก่งจังเลยวันแรกมันต้องมีต่อท้าย
อืม อืม
แม่จ้านแก่งจังอมะแก่งจังนี่
อืม
ปัดกวาดเช็ดตู้บานจนเขลือมเลย
เขลือม ก็หมายความมาไม่มีสักครู่อ่ะก็หมายความมา เช่งเช่งเช่ง
เชงเชงเชง
เช่ง
ซึ่งทีนี้ครับพอเราชมอามะปะนี้อามะวะ
ครับ
มาเลยอย่าเดี๋ยวชมมะอยู่ว่าทำ ปัดเชงจนเขือม
อืม
มาช่วยมะเชง อย่ายืนขี้กรานอยู่
อย่ายืดขี้การมาช่วยเช่ง
มาช่วยเจ้งด้วยนะครับ
ให้มันเขลือมด้วยให้มันเขลือม
ครับ
นะเพราะว่ามันทกล็อกนานแล้ว
นี่เมื่อในไข่เจียว
นะเนี่ย ครับ
ไข่เจียว ไข่เจียวกินข้าวในหม้อ กวาดจนเขลือม
กวาดจนเขลือมเลยไม่ความมาไม่มีเลือดสักเม็ดนึง
เขลือมเลย กวาดคูดโครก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 เขลือมเลย
ไม่เลือดสักเม็ดนึง กวาดคูดจนเม็ดโดนไหน
ครับนี่บรรยากาศประดิษฐ์เปิดเราหนังแรกเนี่ย
กา
หนังคุยกับอาจารย์มงคลเนี่ยเราหนังแรกเนี่ยอย่างน้อยคนเดี๋ยวบ้านเนี่ยเขาจะได้ชมเนี่ยเขาจะมองภาพตามไปด้วยเอาจริงๆตอนเด็กๆครับ
กับ เดี๋ยวแต่ดีเอาแต่เดี๋ยว คุณอำนวยพูดถึงเรื่องกินข้าว
ครับ
กินจนเขลือม
ครับ
เขลือมเนี่ยไม่ใหญ่ว่านั้นถ้าเขลือมมัน เนาะจะกินข้าวเขลือมจนเม็ดจานไม่เลือดทักเม็ดไงนี่เขาเรียกเขลือมแล้ว
ครับ อ่า เกลือม
ทีนี้น้ำชุบแล้วถ้าว่าน้ำชุบย่ำจริงช่าง
อ่า
ย่ำโดยชิงช่างแล้วถึงกันดีเอาไอ้ลูกมุดนั่น
ครับ อ่า
ลูกมุดเกล็ดลูกมุดด้วยอ่อน
อ่อนๆก็
มาตึงเกล็ด
แล้วงูโคนยอดนั่นงูโคนยอดครับ
เอามาตึงเกล็ดแล้วก็ตึงข้าวหุ้งโดยข้าวห้อมใช่ไหมแล้วตึงกันนี้มาตึงกินกินแล้วพอน้ำชุบเม็ด
ครับ อืม
พอน้ำชุบเม็ดแล้วตำเปลือนี่เอานิ้วนี่กวาดได้เขลือม <laughs> ที่นี่
เอาตอนนี้พักคำว่าเขลือมไว้ก่อน
เอา ครับ
ไปต่างสถานีสักนิดหนึ่ง
ได้ครับเชิญ